สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Chevrolet Cruze สีขาวสวย งามตะการตา ปี 2013 1.8 LT นะครับ 1.8 LT ภายในก็จะเป็น two-tone นะฮะภายในเป็น two-tone ดำส้มเบาะหนังนะครับ ภายในสะอาดเรา clean เรารื้อทั้งคัน ผ้าหลังคงผ้าหลังคาแมกกาไลท์พลาสติกกรอบข้างพวกนี้เรารื้อทำความสะอาดหมด แผงประตูเรา clean หมดนะฮะเรา clean หมดนะฮะเป็นหนังนะฮะหนังกึ่งดำเป็นหนังแท้ เป็นหนังดำดำส้มนะครับเกียร์โต้ราคา130,000นะครับ ขายแบบ เอาไว้นะครับ130,000เดิมๆหมดนะฮะรถเดิมๆหมด รถเดิมๆหมด 130,000 บาท นะครับ รถเดิมๆฝาโปรงเดิมๆนะฮะ เครื่องแห้งๆ 1.8 ครับ LT นะครับเครื่องแห้งๆ 1.8 LT นะครับ Ecotec แบตเตอรี่ใหม่นะฮะ เดือน 5 เห็นไหมฮะ เดือน 5 เพิ่งเปลี่ยนเลยเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อวานเดือน 5 68 แบตเตอรี่ใหม่ปี 2013 1.8 LT ครับเริ่มเปิดรอบเปิดประตูแล้วเริ่มสวยแล้ว 1.8 LT ขาย 130,000 บาทเกียร์ออโต้นะฮะขายสดอย่างเดียวนะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะย้ำสดอย่างเดียวนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า นะครับ แอร์แบ็กคู่ ABS เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนัง นี่ไมล์120,000ฮะ ลืมถ่ายไมล์เดี๋ยวถ่ายไมล์ให้เนียบๆเลยนะ เนียบๆเลยเบาะตั้งแต่ป้ายแดงยังไม่เคยขาด ไม่เคยขาดไม่เคยซ่อมนะครับ มีพวงมาลัยนะฮะเป็นรอยหน่อยนึงพวกนี้น่าจะทาครีม น่าจะทาครีมแสนกว่าบาทเราขายตามสภาพครับพวงมาลัยติพวงมาลัยอย่างเดียวคันนี้ทั้งคันมีพวงมาลัยอย่างเดียว นอกนั้นเนียบหมดภายในเนียบหมดภายในพวงในสะอาดหมดกริบหมดนะฮะไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ130,000 บาทขายสดเท่านั้น นะครับสวยๆอย่างนี้เลยไปดูรอบคันกัน สวยๆอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยไปดูรอบคันกัน 130,000 บาท นะครับงดต่อนะครับ งดต่อรองเลยนะครับราคานี้พร้อมโอนให้ จัดส่งทั่วประเทศ นะครับระยะทาง300 กิโลส่งฟรีนะครับขายสดอย่างเดียวนะครับ 130,000 บาท นะครับปี 2013 1.8 LT สีขาวเดิมสีขาวเดิมๆนะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะสดอย่างเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ 130,000 บาทสด อย่างเดียวงดต่อรองปี 2018 เอ้ยปี 2013 เครื่อง 1,800 ซีซี LT สวัสดีครับ